คุณผู้ชมครับโครงการหมากรุกเพื่อคนทั้งมวลจากผลพวงของงานมหกรรมปตทรวมพลคนรักหมากรุกไทยปีที่สองที่ปิดฉากไปอย่างยิ่งใหญ่อลังการเมื่อต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมาซึ่งนับเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์การแข่งขันหมากรุกระดับชาตินะครับที่ได้มีการส่งเสริมการพัฒนาศักยภาพของคนพิการโดยการเปิดเวทีการแข่งขันให้กับบุคคลพิเศษหรือคนพิการประเภทต่างๆรวมทั้งผู้ป่วยพักฟื้นให้เข้าร่วมการแข่งขันได้เหมือนคนทั่วไปครับ
ช่วยในเรื่องของสมาธิ แล้วก็ช่วยในเรื่องของจิตใจ เพราะว่าส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของการแข่งขันมีแพ้มีชนะนะฮะ สำหรับหมากรุกไทยเนี่ยถือว่าเป็นสมบัติอันล้ำค่าของคนไทยเราเลย เมื่อการแข่งขันซีเกมที่อินโดนีเซียเมื่อประมาณปีครึ่งที่แล้วเนี่ยได้มีการจัดการแข่งขันที่เรียกว่าหมากรุกอาเซียน แน่นอนครับนักกีฬาไทยก็ได้แชมป์ซึ่งคนที่ได้แชมป์ก็คือคนที่ชนะเลิศ การแข่งขันหมากรุกไทยในรายการรวมพลคนรักหมากรุกไทยของปตท.นะครับ ในส่วนของรัฐบาลเนี่ยกระทรวงศึกษาเนี่ยสนใจที่อยากจะให้กีฬาหมากรุกโดยเฉพาะหมากรุกไทยเนี่ยนะครับได้เป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ แล้วก็ทำให้เกิดสมาธิในการพัฒนา สมองแล้วก็การ พัฒนาความ มีจิตใจรู้จักแพ้รู้จักชนะของเด็กๆดังนั้นการที่ปตท.ได้ริเริ่มนะครับในการจัดการแข่งขันหมากรุกเนี่ยเราได้ให้โอกาสคนพิเศษเนี่ยนะครับในการแข่งขันประเภทนี้เป็นการเฉพาะเนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีมาก แล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีในการที่จะได้ให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับแล้วก็เรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันภายใต้ความรักความชอบในสิ่งเดียวกันก็คือกีฬาหมากรุกไทยครับ
ใกล้เป้าหมายที่ ซี อี โอ วางไว้ขนาดไหนแล้วครับ เรื่องกีฬาหมากรุกไทยนะครับ
ยังครับยังครับ เราคิดว่ายังมีคอนเทนต์ต่างๆที่เราอยากจะเพิ่มเข้าไปอีกนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้ามีแข่งขันหลายๆปีขึ้นมาเนี่ยเราน่าจะจัดตำแหน่งแชมเปี้ยนนะฮะหรือที่ฝรั่งเขาเรียก Grand Master เนี่ย หมากรุกไทยเราก็ต้องมี Grand Master ของหมากรุกไทยขึ้นมากีฬาหมากรุกไทยมุ่งสู่แชมป์โลกซีเกมครับ
แล้วฮะโอ้นี่คือเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่
เจ้าเหรียญทองซีเกม นี่คือเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ของเราครับ
ผม
ค่ะอาจารย์ได้ประสบการณ์อะไรบ้างจากการเล่นหมากรุกในครั้งนี้คะ
อืมประสบการณ์ก็คือเราได้อ่าออกสู่สังคมภายนอกนะครับแล้วก็ได้แสดงศักยภาพให้กับอ่าคนที่อ่าครบสามสิบสองได้รู้ว่าอ่าคนพิเศษก็มีความสามารถอ่ามีความรู้ทางด้านหมากรุกไทยแล้วก็สามารถเข้าร่วมแข่งขันกับบุคคลต่างๆได้
นั่นแหละครับกีฬาหมากรุกกีฬามรดกชาติกีฬาเพื่อการพัฒนาความคิดสติปัญญาและเพื่อการพัฒนาศักยภาพของบุคคลพิเศษหรือผู้พิการต่างๆครับ
รวมพลคนรักหมากรุกไทยเฮ้